เดินทางไปกาญจนบุรีนะคะ เด็กๆก็หลับกันหมดเลย หลับปุ๋ยเลย เราทริปนี้เรามากันเอง สี่คนพ่อแม่ลูก ตอนนี้ถึงกาญจนบุรีแล้วนะคะ ข้างหลังหลับอยู่ เราไปพักที่ไหนนะคะ
เฮเว่นแควร์
เฮเว่นแควร์นะคะ เดี๋ยวไว้ค่อยถึงแล้วค่อยปลุกลูกๆนะ หนึ่งชั่วโมงก็ถึงแล้วนะคะ เหนื่อยไหมคะคนขับ
ไม่เหนื่อยจ้า
สบายสบายใช่ไหม
อ่า
เด็กๆก็คือยังคง อ้อหลับปุ๋ย แล้วค่ะ กินข้าวกันเลยกินหน้าต่าง จอดแวะพักที่ปั๊มก่อนเนาะ นาทีนะทุกคน มีความธรรมชาติสุดๆ ใกล้ถึงแล้วนะคะทุกคน
เรากิน
ไม่เดี๋ยวโผล่กู
กินข้าวกันอยู่ค่ะ
กินเลยป้าหลอดมาให้แล้ว
นี่
ได้กำเดาไหลลูกเช็ดจมูกเลย
โอเคค่ะ
มามาถึงกินข้าวเที่ยงก่อนเลย
อร่อย
เดี๋ยวค่อยเข้าห้องพัก
สวัสดีค่ะเราอยู่ที่ร้านอาหารนะคะร้านอาหาร
เราอยู่โรง เราอยู่โรงแรมแล้ว
เราอยู่ได้แล้ว
เดี๋ยวไว้เจอกันที่ห้องพักนะกินข้าวก่อน
ได้ไหมเรา กินข้าวแล้วถ้าไปในห้องพักกัน
โอเคนะ
แล้วจะถ้าพาไปกัน
โอเค บ๊ายบาย
แอบจอกันนะคะ ไม้มีตะนูด้วยอะดับไปแล้วนู้น
กินก่อน บาย
อาจจะด้วยเราทานที่ห้องพักเราจอทานที่พ่อถอดเล่นแล้วจอทานที่ขาบ้านนาแล้วจอทานที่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 ของเล่นกันค่ะบ๊ายบาย
ฮะ
อร่อยค่ะ
อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
อร่อยครับ
อร่อยครับ
เดี๋ยวกินเสร็จก็ไปดูห้องพัก
แต่ต้องรอป๊าป๊าต่อใช่ไหม
เออป๊าป๊าไปไหนนะ
เจ๊ข้าวอยู่
เหรอ
มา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 
อินทนิน
อะไรคะเราอยู่ที่ที่พาเดินนะคะ
บ้านใหญ่มาก
โนที นี่มีทีวีด้วย นี่มีบ้านเป็นตัดด้วย น้องน้อง น้องดูอาจารย์นี่ ว้าว
ห้องน้ำก็กว้าง
สวยมาก
มาแล้ว
ตัวอะไรอ่ะ
แมงแมลงนิดนิด บ้านกว้างมาก ข้างนอกเป็นวิวสวนนะคะ เด็กๆทำไมถึงไม่อยากไปล่องแพคะ
เพราะว่า
เพราะว่า
เพราะว่าหนูว่าดับไปหนูดับไปพรุ่งนี้
แล้ววันนี้อยากไปไหนคะ
ดับไปบ้านน้ำ
ก็เลยไม่ไปล่องแพ
ใช
แล้วใบภูอยากไปล่องแพปะครับ
่
ไปไหม เดี๋ยวพาไปล่องแพพรุ่งนี้นะ เอาเดี๋ยววันนี้ไปเล่นว่ายน้ำก่อนนะคะ บ๊ายบาย จะไปว่ายน้ำกันแล้วนะคะ เด็กๆก็เตรียมตัวแล้ว เจอกันที่สระว่ายน้ำนะคะ
ว่าพ่อหนู
ไปเร็วๆภูไปว่ายน้ำ
บ้านบ้านน้ำบอมแบมบอมแบม ดาดาเดมาทน มามาดาดาเดมาทน
สระค่ะมาสระถอด
โดยทาโล
ว่ายน้ำ
โอเรียก มา
ต้องรอป๊าลงมาก่อนไปเล่นสไลเดอร์ได้ ครูครับ ชอบไหม
โอ้
ครูอยากไปเล่นอะไรครับ
มามา
กระโดดเลย
มามา
ตูม ว่าไง บายบายกล้องหน่อยเร็ว ภูภูยิ้มหน่อยครับ ความรู้สึกเด็กๆหน่อยว่า เด็กๆเขาสนุกกันไหมเอาสนุกกันไหมบอกกล้องหน่อยเร็ว สนุกไหมคะ
โอ้ยขี้เกียจอุ้มแล้วเนี่ยโอ้ย อ่ะ ไม่เป็นไรไม่ต้อง
เอาเอา
โอ้ยตองนี่ดีดไปดีดมา
เอาจะมาหาหม่ามีเหรอ
เป็นอะไร
โอเคโอเคโอเค สนุกไหมครับ สนุกไหม แล้วมาอีกไหม มามา พูดดีๆครับมาอีกไหมครับ มาครับ เบาๆเบาๆไปเล่นกับเจเจไหม จะไปอาบน้ำกันนะคะ กลับแล้วนะ กลับไปห้องพักว่ายน้ำกับลูกๆเสร็จนะคะ แล้วก็ เราก็กำลังจะไปห้องพักกันนะคะ นี่น้องกำลังแบบจะงองงแงเลย ตอนนี้ก็ห้าโมง ห้าโมง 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 ห้าโมงยี่สิบค่ะ แดดร้อนมากเลยดู แดดร้อนมาก โอเคค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะพาเด็กๆมาเล่นมุมนี้ ของเล่นนี่มันอยู่มุมนี้นะคะ เดี๋ยวอาบน้ำดูแล้วมันจะทันไหม แล้วก็เดี๋ยวจะไปแวะเซเว่นอีกรอบนึงไปซื้อมาม่าไว้ตอนกลางคืนค่ะ โอเค ไว้เดี๋ยวเจอกันตอนอาบน้ำเสร็จนะคะ บ๊ายบา
น้อง
ป๊าป๊า เสร็จแล้วนะคะ เรากำลังจะไปเซเว่น
เลี้ยวซ้าย
ไปซื้อมาม่า
อ้าวเราดูได้หรอมัน นะเม ซี่ เราดูได้หรอมันแล้ว
เดี๋ยวไว้เจอกันนะคะ ครับยังถึงค่ะ
ฮะ สวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่ที่พัฒนาคะ นะคะ
มีอาหารนะ กินข้าวเสร็จแล้วก็พาเด็กมาเล่น เขาเขามีให้เล่น
เออพูดเจไปเอเราพูไปโอ
ลูก เออ เก่ง เยี่ยม very good ไป
ได้ดีมา
โอ้ เบาๆลูกเบาๆ โอ้
ตกใจหมด อันนี้ดาวพูดเหรอ
ไม่ ไม่ใช่
คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้จะเสียงลง
<laughs> ระวังค่อยฝึกพูดกับเขา อาจจะต้องคุยกับเขาบ่อยๆ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งลงนะลูก
เมย์หลบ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 พี่
ต่อไปที่พักเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวต่อไปแล้วที่พักเดี๋ยวต่อไปที่พักนะคะตอนเรา อืม ตอนเราดูที่ร้อนเดี๋ยวเราไปต่อไปนะคะบ๊ายบาย นะ
บายบายเร็วไปเอาจุ๊บอีกที
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย อามาอามา มันมันมัน อู้
หรือหมอหมาเน้นผ้าใบหรือเปล่า
เขาว่าผ้าใบ ก็ไม่มีใครทันรู้หรอก ใครจะ ทันรู้
เอ็มหนูมามาหนูตอบมาเลย
แล้วแต่น้องใบพลูยังไม่ได้
หนูเชื่อป๊าป๊าหา
อืมแปดโมงเช้านะคะ กับแดดที่แบบ เจ้าสองจิ๋วเดินเก่งมาก เลือกที่จะเดินนะคะ ไม่ขับรถมา
ป๊าป๊าหนู
ค่ะ
ไม่ใช่แดดถูกร้อน
ด้วยความที่ลูกสาวอยากเดินนะคะ พ่อขับรถกับใบพลูสบาย ส่วนนี้ค่ะ ต้องมาเดินกับลูกนะคะ ร้อนก็ร้อนดูอากาศดูแดด
หนูได้วิ่ง หนูอยากพาไปแถว
ไปเลยเดินค่ะ ระวังรถระวังรถอย่าไปใกล้รถลูก ตองตองตองหยุดก่อน เดี๋ยวป๊ามองไม่เห็น
ป๊าป๊าดูด
เข้าไป เยี่ยม
ไม่ได้ก็อยู่ข้างบนไม่เป็นไร โหแดดแรงมาก
ไม่ได้หรอมาม่าก็เกาะหนูอยู่อ่ะ
ได้
อืมเกาะตรงนี้ก็ได้ มันจะได้ไม่มาปิดตาหนูไง โอ้ ใบพลู
อ้วนไม่ลงไปรออีกคนนึงนะเนี่ย
ต้องเหรอ โหช้าขนาดนี้ไม่ต้องมั้ง
โอ้ไม่ไปอ่ะ
<laughs> ในต้องถ่ายเหมือนกัน ยกขึ้นของสูง ตึ้ม โคตรเหนียวเลย เหมือนลูกลิง
ร้อนมากเลยเนี่ย มาดิ
ลูก ให้ตึม ยกมือหน่อยวู้ฮู้
เอาเราไม่ไม่ต้องไม่ทำท่าผีเหรอ ต้องทำท่าผีด้วย
ฮู้ฮู้ ฮู้ฮู้ ให้ตึม
มาดิ
ร้อนมากเลยดูเด็กแต่ว่าลูกสาวอยากมาว่ายน้ำเลยไปดูอากาศ ร้อนสุดๆไปเลย อย่างนี้แบบไม่ไหวอ่ะ ชอบ ดูแดด แบบนี้แบบตรงนี้จะร่มหน่อย สนุกไหมคะ
ทาน่า
สนุกชอบไหม
ทานู
มาอีกไหมมาอีกไหม
ไม่ น้ำน้ำ
นี่กระโดดลงมาอย่างนี้เลย
จะเจ็บเปล่า
ไม่
เอามา มาเอามา
โอ้
เอาเกาะไว้เกาะไว้เกาะ